กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางศุนิภา ใจภักดี ดำรงตำแหน่งครูคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ปัจจุบันรับราชการอายุงานทั้งหมด 7 ปี ดิฉันได้รับคำสั่งแต่งตั้ง จากผู้อำนวยการให้ดำรงตำแหน่งครูประจำชั้นอนุบาล1โดยมีนักเรียนทั้งหมด 26 คน แบ่งออกเป็นผู้ชาย 20 คน ผู้หญิง 6 คน ดิฉันได้ใช้นวัตกรรมแบบมอนเตสซอรี่เข้ามาจัดกิจกรรมในการเรียนการสอน เพราะกิจกรรมมอนเตสซอรี่เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กมีความสนใจ โดยเรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับช่วงเวลาหลักของชีวิตของเด็ก โดยการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่หลากหลายทั้งในและนอกห้องเรียน มีบรรยากาศที่อบอุ่นเสมือนบ้าน ผ่านการจัดกิจกรรมมอนเตสซอรี่ สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ จากสถานการณ์โรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่ามีปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด -19 ทางคณะครูกับผู้อำนวยการจึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ คุณครูระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจึงได้สำรวจความพร้อมของเด็กและผู้ปกครอง คุณครูจึงจัดกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม คือ กลุ่มที่พร้อมทางด้านเทคโนโลยีจำนวน 24 คน และกลุ่มที่ไม่พร้อมทางด้านเทคโนโลยีจำนวน 2 คน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก คุณครูจึงสร้างสื่อกลางในการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองและเด็ก ในการสร้างกลุ่มไลน์อนุบาลหนึ่ง และการติดต่อทางโทรศัพท์ แต่ปัญหาที่เห็นได้ชัดคือ เด็กๆอนุบาลหนึ่งมีอุปกรณ์ไม่ทั่วถึงเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานทำให้เด็กไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนการสอน และบางคนอยู่กับปู่กับย่าตายาย ที่ไม่รู้จักการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร ที่จำเป็นในการเรียนการสอน จึงทำให้การเข้าเรียนออนไลน์ไม่ถึง 70% และที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นคือ ปัจจัยเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต และค่าใช้จ่ายในการเติมค่าโทรอินเทอร์เน็ต คณะครูสายชั้นประถมวัยจึงร่วมกันจัดประชุม PLC เพื่อร่วมกันคิดแก้ปัญหาและหาวิธีที่จะให้เด็กได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คุณครูสายชั้นประถมวัยจึงช่วยกันคิด จึงได้ข้อสรุปออกมาว่า จะใช้นวัตกรรมแบบมอนเตสซอรี่ ในหมวดชีวิตประจำวัน เข้ามา เพื่อที่จะพัฒนาทักษะพื้นฐานที่จำเป็นของเด็ก ที่เน้นการปฏิบัติที่เป็นจริง ตามกระบวนการมีระบบระเบียบขั้นตอน ที่ให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกาย เคลื่อนไหวประกอบวัสดุอุปกรณ์ควบคุมการเคลื่อนไหว มีสมาธิโดยไม่ให้เกิดอันตรายต่อเด็ก และไม่รบกวนผู้อื่น เช่น การม้วนเสื่อ การพับเสื่อ การตักถั่วและการเทน้ำ การพับผ้า และยังมีกิจกรรมอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นคือกิจกรรมที่ให้เด็ก รู้จักการแต่งตัว เช่น กิจกรรม ติดกระดุม การรูดซิป การผูกโบ การขัดรองเท้า การล้างมือ และยังมีกิจกรรมที่ดูแลสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กรู้จักการดูแลวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นของส่วนรวม ที่ต้องใช้ร่วมกัน และเป็นพื้นฐานสู่จิตอาสา เช่น กิจกรรมการเช็ดฝุ่น การขัดโต๊ะ การกวาดขยะ การขัดโลหะ การเช็ดใบไม้ เช็ดกระจก การรดน้ำต้นไม้ และการจัดดอกไม้ คุณครู ได้จัดทำคลิปการเรียนการสอน ส่งเข้าทางไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาล1และคุณครูได้จัดทำใบงานแบบฝึกหัดเป็นรายสัปดาห์ นัดผู้ปกครองมารับทุกวันจันทร์ที่โรงเรียน โดยมี มาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด คุณครูได้มีการประเมินพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้าน เป็นรายสัปดาห์ คุณครูประเมินร่วมกันกับผู้ปกครอง แล้วคุณครูสรุปผลการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายด้านและรายบุคคล ผลการพัฒนาเด็กชั้นอนุบาล1โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา สามารถร่วมกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบมอนเตสซอรี่ในหมวดชีวิตประจำวันได้ในอัตรา90%และทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จส่งงานตามเวลาที่กำหนดได้ในอัตราเฉลี่ย90%ดิฉันนางศุนิภา ใจภักดี ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ